ไปที่เกาหลีนิดนึง
กลับไปวัน เออที่คอนเสิร์ตแฟนๆก็ชื่นชมเราที่แบบอ่ะยกเลิกบัตรแล้วให้เข้าฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดปัญหาอะไรยังไง
ครับ อ๋อ อืมก็น่าจะเป็นการแบบ อืมโกงใช่ครับแล้วก็ผมไม่อยากให้งานยกเลิกเพราะว่าเป็นงานที่แบบตั้งใจทำมากแล้วก็อุตส่าห์ไปถึงนู่นแล้วก็อยากจะไปแบบไป
อืม อืม
ตั้งใจจะจัดงาน showcase ทั้งทีครับก็ไม่อยากให้แบบแฟนๆเหมือนเขาก็ตั้งตารอคอยเนาะแล้วแบบ
อ่า
อยู่ดีก็ยกเลิกไปเขาก็จะเสียใจหรือเปล่าที่แบบไม่ได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ยกเลิกครับก็เลยยืนยันว่า
อืม อ่าแต่
ขอจัดต่อละกัน
อ่าแต่เราก็คืนเงินเต็มจำนวนให้กับแฟนๆเลยแฟนๆก็เออก็ชื่นชมสปิริตด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ จริงๆก็เกี่ยวกับทางค่ายด้วยแหละครับทั้งทางค่ายดูมันดิด้วยแล้วก็ทางทีมงานเอ่อนุนิว Korea Team ครับ
อืมอ่า
ก็แบบคุยกันใช่
เท่จัง เท่อะดูเท่จัง
<laughs> นุนิว Korea Team มันเป็น
ดูเท่เนาะ
นิว Korea
ทีมทีมใช่เขาก็คุยกันครับแล้วก็คืนเงินให้แฟนๆทุกคนเลย
เออ
จริงๆมันมีการขายบัตรไปก่อนล่วงหน้าที่จะมีคอนเสิร์ต สิบห้า วันนิวรู้เมื่อไหร่ว่าจะมีการมันมีการโกงเกิดขึ้นระบบนี้เกิดขึ้น
อืม ก็ คือส่วนตัวผมอะ อาจจะไม่ได้ตามเยอะมากคือส่วนใหญ่พี่ๆเขามาบอก
อ่ะ
พี่ๆที่เป็นทีม
อืม
ทีมงานอะมาบอกแล้วก็ ถามว่าแบบ โอเคเออ ยัง ถ้ายกเลิกแล้วจะเป็นยังไงผมก็บอกไม่อยากยกเลิกครับพี่เขาก็หาทางแก้ปัญหาให้
อืม อ่าแต่ครั้ง
มันเป็นการโกงทั้งหมดเลยเหรอนุนิวหรือว่ายังไงหรือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
บางส่วน
บางส่วนแหละครับแต่แบบอันนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจรายละเอียดมาก
อืมเพราะว่าเขา
อืม
อืม
ประกาศวันที่ยี่สิบเก้าวันที่หนึ่งเราเล่นแล้วไงแล้วแบบเออมันฉุกละหุกแฟนคลับก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยตอนนั้นอะไรเงี้ย
มันฉุกละหุก
อืมไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงครับถ้า
ตอนนั้นตอนนั้น
<laughs> คือตั้งใจไปโชว์แล้วยังไงก็ต้องได้โชว์
เออหลายคนกังวลไปถึงเรื่องว่านุนิวต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเองด้วยหรือ
อ่า ถ่ายเอง
อ๋อ
เปล่าเพราะว่าการจากเล่นเก็บตังค์แล้วก็เป็นฟรีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ครับไม่จริงๆทางค่ายจัดการครับ
อืม อืม
อืม
หนูแอบโกรธไหมสำหรับคนที่แบบโกงบัตรทางที่แฟนคลับเขาอยาก ไปบินไปดูเราหรืออะไรอย่างเงี้ยบางส่วนเลย
โกรธครับ
โกรธโกรธใช่ไหม
อืม
ไม่ชอบไม่ชอบให้โกงไม่ว่าจะงานไหนก็ตามที่มีการซื้อบัตรครับคือคนที่เขาตั้งใจกดบัตรอ่ะคือจะบอกว่าการกดบัตรครั้งหนึ่งมันไม่ได้ง่ายนะมันต้อง
เออ
เสียเวลาด้วยแล้วก็แบบต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นๆที่เขาอยากไปงานเหมือนกันคือถ้าได้มาแล้วอ่ะ
อืม
คือก็ไม่อยากจะให้แบบเอาไป โกงหรือไปขายต่อหรือไปอัพราคาอะไรไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาคอนเสิร์ตคู่เราก็เหมือนกัน
อัพราคา
อ่า
อืม
ใช่ทุกงานเลยครับไม่ชอบอยากจะให้ทุกคนแบบ ตั้งใจซื้อ พยายามซื้อ ด้วยตัวเอง
อ่า
แล้วก็ไม่โกง
แต่ก็ต้องระวังด้วยเนาะแฟนคลับบางกลุ่มถ้าเอออยากได้บัตรจริงๆเราก็ต้องระวังและเช็คที่เราจะไปซื้อต่อจริงๆใช่ไหมฮะอย่างงี้
ก็อืมจริงๆแฟนคลับ ในด้อมหลายคนน่ะเขาก็ไม่ได้สนับสนุนการอัพราคานะครับ
อืม
อ๋อ
ใช่ทุกคนไม่มีไม่มีไม่มีใครชอบอยู่แล้ว
แสดงว่าคอนเสิร์ตที่จะมาถึงอย่างเงี้ยทางทีมจะมีเช็คอะไรก่อนไหมเพื่อจะแบบไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นหรืออะไรอย่างนี้
อืมก็คิดว่าหลังจากนี้ก็ต้องให้มันดีขึ้นครับไม่ไม่ไม่เพราะว่าไม่อยากให้เป็นแบบตอนที่ไปเกาหลีแล้ว
เออ
อืม
อืม
อืมจริงๆ
อืม
react ของแฟนๆนะคะที่เขาได้ได้ชมนุนิวในตอนนั้น แล้วเขารู้ว่านี่มันมันมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแล้วอะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ <laughs> ทุกคนชม <laughs> ชมอืมชมเยอะอะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะให้แบบอวยหรือว่า spoil อะไรเยอะขนาดนั้นเพราะว่าผมก็แค่อยากจะตั้งใจไปโชว์มากๆเพราะว่าเราไปออกเพลงที่เกาหลีทั้งทีก็ตั้งใจทำให้มันดีเนาะ
อืม
อ๋อครับ
อืมครับ
ค่ะ
ก็แค่ได้ไปเจอทุกคนที่นู่นอ่ะก็โอเคแล้วครับมีความสุขแล้ว
อ่า
อ่า
ก็ถือ
ถามเรื่องที่ไปร้องกับเอ่อ เท็น ซี เอ็ม หน่อยค่ะ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคือฮามาก
น่ารักครับเพลงเขาน่ารักมากเลยแล้วก็เอ่อพี่เขาก็ร้องเพลง Leave Me With Your Love ของผมด้วย
อืม
ใช่ร้องก็คือเป็นเกาหลีเลยก็ใช่ครับเป็นคนเกาหลี <laughs>
<laughs>
เพลงนี้ดูเกาหลีขึ้นไปอีก
อีกอ่าเห็นไหมล่ะ
เราตื่นเต้นหรือว้าวไหมครับที่เห็นพี่เขาเอาเพลงเราไปร้องด้วยแล้วเราก็ร้องกับเขาด้วย
ก็อืมเหมือนเป็นการแบบแลกเปลี่ยนกันครับ
อืม
อ่า
ใช่ก็ว้าวว้าวที่เห็นผมจะดีใจมากเวลาที่เห็นคนศิลปินท่านอื่นๆเอาเพลงผมไปร้องจะชอบฟังมากๆเพราะอยากรู้ว่าคือศิลปินแต่ละท่านเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะผมอยากอยากรู้ว่าเวลาที่เอาเพลงผมไปร้องแล้วว่าจะเป็นยังไง
โอเค อืม
อืม
จะมีเซอร์ไพรส์ใครอีกไหมคะศิลปินเกาหลีคนไหนอีกไหมเอ่ย
คือเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งปล่อยเอ่อรายการดิงโก้ไปครับที่ไปออกรายการน่านก็ร้องเพลง
อ่า
Living with the Love นะครับปล่อยไปแล้วเมื่อวานแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีคือยังเหลืออีก
อ่า
ยังเหลือคอนเทนต์ที่ไปทำที่นู่นอีกแต่ยังไม่ได้ปล่อยครับ
ครับ
ก็อยากให้รอดูว่าจะเป็นอะไร
ได้เลยครับ
อ่ะคอนเสิร์ตพี่ซีเขา
อืม
spoil เมื่อวานว่าจะมี session ให้หนูกับลูกโซนโซนลูกโซนยังไงซิมี